ค่ะวันนี้ก็ยังอยู่ในสวนป่าสร้างนะคะ ก็วันนี้จะมา นำชมว่าเวลาเราปลูกป่าอุปกรณ์อย่างหนึ่งที่เราต้องมีก็คือ ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ปกติมันก่อนจะใช้กรรไกรยาวๆใช่ไหมคะนั่นคือกิ่งที่สูงและใหญ่ แต่ระหว่างที่ตัดแต่งไปมันก็จะมีกิ่งงอกใหม่หรือว่าต้นขนาดต้นเล็กๆเนี่ยก็สามารถใช้กรรไกรตัวนี้ตัดแต่งกิ่งที่เตี้ยๆแล้วก็กิ่งไม่ใหญ่ไม่แก่เกินไปที่สามารถใช้ได้ไปดูกันค่ะวันนี้ตัดกิ่งตัวของต้นตะเคียนไปดูค่ะ ค่ะอย่างเช่นเนี้ย เราก็สามารถใช้นี้ได้เลยค่ะก็ให้มันโอเคมันกิ่งเล็กก็เข้าใกล้ได้ถ้ากิ่งใหญ่ก็ให้ห่างออกมาตัวนี้มีมดแดงเยอะค่ะ ตัดออกไปเลยในส่วนนี้ ถ้ากิ่งมันใหญ่ก็เอากิ่งนอกๆก่อนเพราะว่ามันจะได้ ปึ๊บอันนี้มันเราไม่ไหวเราก็ไว้ก่อนเราค่อยใช้กรรไกรใหญ่ถ้าไหวแล้วก็ตัดได้เลย โอเคค่ะในส่วนนี้ก็ตัดแต่งกิ่งเล็กๆมันก็ตัดแต่งออกไปเลย พอแต่งแล้วก็เหมือนคนนะคะ ก็จะสวยงามขึ้น ไว้กิ่งไว้ส่วนยอดให้เป็นลำต้นตรง นะคะจากต้นเดิมไม่สวยตอนนี้ สวยขึ้นเลย ต้นตะเคียนต้นนี้ก็ประมาณน่าจะสัก3 ปีได้มั้ง ว่าช่วงโควิด มาปลูกไว้ ยอดสูงอยู่นู่นเลยนะคะ ก็เป็นการตัดแต่งกิ่งนอกนี้ก็ต้นอื่นๆก็เช่นเดียวกันข้างหน้าจะเป็นต้นตำเสาเล็กนะคะตำเสาเล็กก็ใช้กรรไกรนี้ได้เช่นเดียวกัน นี่ต้นนี้ตัดไปเลยค่ะนี่โอ้ยกรรไกรต้องคมๆเนาะ นี่ก็ตัดออกไปเลยส่วนนี้ ค่ะด้านบนเราไว้ก่อน ค่ะนอกจากนี้นะคะ พวกต้นใหญ่ที่เราตัดแต่งกิ่งใหญ่ไปมันก็จะมีแขนงออกมาแล้วก็ตัดเลยไม่ต้องไว้ให้มันใหญ่นะคะ นี่คือเศษอาหารที่มาแขวนให้กับ ตัวของมดแดงนะคะฉะนั้น กรรไกรที่เราใช้ กรรไกรตัดแต่งกิ่งตัวนี้ก็มีความจำเป็นต้องใช้นะคะก็จะพกติดตัวมาตลอดบางทีก็แอบไว้แถวนี้แหละ ไม่ใช้ก็คอยโดนไป เรื่อยๆนะคะก็จะเห็นว่าส่วนนี้ ข้างล่างนู้นคือ ดงตะเคียนทอง ส่วนด้านหลังนี้กลับหัวด้านนี้คือ ตำเสา แล้วก็โซนที่ปลูกใหม่ ด้านโน้นก็จะเป็นป่าพยอมนะคะ ป่าพยอม ก็แล้วก็ปนไปเรื่อยๆไม่เป็นไรเพราะว่าเป็นค่อยๆปลูกเราเลยไม่ค่อยจัดระเบียบสักเท่าไหร่นั้นการตัดแต่งกิ่งกรรไกรตัวนี้ มีความสำคัญแล้วก็จะใช้อยู่เป็นประจำ โอเคค่ะสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนสั้นๆนะคะสวัสดีค่ะ